ครับสวัสดีครับมีกิจกรรมครับวันนี้นำสถานตรวจเช็คซ่อมตู้เย็น Sharp นะครับ คอมเพรสเซอร์เป็น10 ปีนะครับ เป็นอินเวอร์เตอร์นะฮะ ไงดูทีนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เป็นรุ่นนี้ไฟติดนะครับ โมเดล SJ-P54T-SL นะครับ มีปัญหาข้างล่างไม่เย็น นี่ก็มีน้ำหยด ก็ตรงนี้ ช่องฟิตเป็นน้ำแข็งนะครับน้ำแข็งอยู่ ไฟติดนะครับ การมันละลายน้ำแข็งไม่ได้หรือไง นะครับ ดูด้านหลังนะครับ เพจด้านหลัง เดี๋ยวดูกระแสกันเท่าไหร่ 1.5 แอมป์ คอมเพรสเซอร์ตัวนี้นะครับ เป็นเหมือน 220 โวลต์ธรรมดานะ แต่คอมนี่ร้อนจีเลย F20 เป็นแผง electronic นะครับ แกะดูกัน แกะวัดกระแสดูก่อนนะครับ เท่าไหร่ โอเค แกะฝานะครับ จากกระแสได้ 0.69 นะครับ ตอนนี้ มี power น่าจะเป็น cap run นะครับ 4 ไมโคร หรือว่า power factor ช่วย เป็นวงจร electronic ทำงานนะ ละลายน้ำแข็งอยู่หรือเปล่าไง เดี๋ยวนะ สีน้ำตาล ตรงนี้กระแสทำงานนี่คือสีน้ำตาลนะครับ 0.69 สีดำ ดำก็ทำ ดำน้ำตาล ชมพู0 โอเคแกะดูกัน ถอดปลั๊กดูกันนะครับ จะโผล่ ตัวก่อนอะไรเป็นละลายน้ำแข็ง โอเคครับแกะหมดแล้วดำมานี่ ดำขึ้นกระแสกับน้ำตาลขึ้นกระแสนะครับ จับดู มาจากรีเลย์นี่ RX 2กำลังทำงานเนี่ย ละลายน้ำแข็งกำลังละลายน้ำแข็งอยู่ เสียบปลั๊กทีกัน อันนี้คอมทำงาน เมื่อกี้ตอนที่หมากำลังละลายน้ำแข็งนะครับ ตอนนี้ คอมทำงานแล้วเท่าไหร่เอ่ย1 แอมป์ 0.98 โอเคอย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ต้องให้ละลายน้ำแข็งต่อ มีปัญหาเนี่ย ดูมันพัดลมทำงานไหมเอ่ย พัดลมหมุนไม่ได้นะครับ แข็งเต็มละลายน้ำแข็งไม่หมด โอเคอย่างนี้ต้อง ดูเรื่องละลายน้ำแข็งนะครับ โอเคตอนนี้แกะมาแล้วนะ ปรากฏว่าน้ำแข็งนะครับ ละลายอยู่แต่ว่าละลายไม่หมด แล้วก็พัดลมรุ่นนี้เป็น DC นะครับ DC DC 15 โวลต์นะครับ เป็น3ไส้นะครับ โอเค ต้อง รอน้ำร้อนนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวจะลองเสียบปลั๊กดูก่อนว่าพัดลมนี่หมุน ไหมนะครับเมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงพัดลมหมุนนะครับ โอเคเสียบปลั๊กนะครับ กดสวิตช์ด้วยนะฮะ ต้องรอแป๊บหนึ่ง กี้หมุนอยู่นะฮะ โอเค หมุนฮะพัดลมหมุน โอเคที่ช่างกลัวคือกลัวพัดลมไม่หมุนนะครับ โอเคตัดไป พัดลมหมุนนี่ก็เหลือเรื่องละลายน้ำแข็งอย่างเดียว นี่ถอดเกียร์ปล่อยตัวนี้นะ เทอร์มิเตอร์อยู่นี่ฮะ ซองเนี่ย โอเคเราต้องดึงออกมาดูนะ โอเค แกะมาแล้วครับก็คือละลาย อ๋อละลายหมดอยู่ แต่ว่า ตรงนี้นะ ตรงนี้ไม่หมด ตรงช่องลมนี่นะ แล้วก็น้ำ ปัญหาใหญ่คือน้ำขังนะครับ น้ำขังตรงฮีเตอร์อยู่นะครับไม่สามารถไหลลงด้านล่างนะครับ นี่นะช่าง น้ำจะไหลออกด้านหน้านะฮะ สังเกตง่าย ไหลออกตรงนี้ น่าจะตัน อีกแล้วนะชาบนี้ ตรงนี้นะฮะน้ำไม่สามารถไหลลงมาได้
ไม่ทำตามที่ผมดูด้วยวะ
ตัด
ตัดตกกูเห็นส่งรูปมาแล้วมัน
จากการดูตัวนี้น่าจะเป็นเซ็นเซอร์ น้ำแข็งนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นอุณหภูมินะที่อยู่ตรงนี้เมื่อกี้นะครับ ภายใน แล้วก็เทอร์โมฟิลอยู่นี่นะครับ เมื่อกี้มีกระแสอยู่ตัดไปนะครับฮีเตอร์ละลายได้นะครับรีเลย์ทำงาน แต่ว่า ตอนนี้น้ำยังไม่ลงไปด้านล่างนะครับ ยังตันอยู่ ตอนนี้จะมีอุณหภูมิ เทอร์มิเตอร์ข้างล่างอีกนะฮะอีกตัวหนึ่งมีจะ3ตัวมั้ง นี่ก็เล็งไม่สุดเลยนะ temp control ต่างๆนะ ต้องแกะดูตรงนี้นะฮะ น่าจะตันอยู่ โอเคมาลองแกะตรงนี้ครับ แกะดูก็ไม่มีท่อพักนะ อะไรนึกว่ากลัวจะมีท่อพัก ก็ไม่มี แสดงว่าตรงขึ้น ตรงช่องฟิตนี่เลยนะครับ แต่ปัญหาถ้าเอียงเนี่ยน้ำจะออกมาช่องนี้ ก็คือน้ำส่วนหนึ่งเนี่ยดูจาก นี่หนุนขึ้นแสดงว่าเป็นน้ำแข็งตรงนี้นะฮะไหลมารวมตรงนี้ด้วย ต้องห้ามให้น้ำไหลลงข้างล่างแล้วก็ ต้องเอียงตู้เย็นให้น้ำออกให้หมดด้วยนะฮะ ไม่งั้นก็จะมีปัญหาอีกเหมือนเดิมนะครับ จากการล้วงดูนะครับด้านล่างนี่จะเป็นแผ่นน้ำแข็งนะครับ ทำให้อุดรูรั่วไว้อยู่นะครับ เป็นแผ่นน้ำแข็งด้วยเป็นน้ำด้วยตอนนี้ต้องรอให้แผ่นน้ำแข็งละลาย แล้วก็ต้องเอียง ยกเอียงเนี่ยด้านหน้าไปด้านหลังให้น้ำไหลออกให้หมดนะพอน้ำหยุดตรงนี้ด้วย ทำให้ตันได้อีกรอบ โอเค เป็นแนวทางแล้วกันครับ ก็สรุปว่าน้ำขังในนี่นะครับ ในใต้นี้ด้วยนะครับ เลยทำให้ เวลา ตู้เย็นเย็นแล้วก็ทำให้เป็นน้ำแข็งด้านล่างก็เลยไม่สามารถไหลลงไปได้ เนื่องจากน้ำขังอยู่ตรงจุดนี้นะครับ เป็นแอ่งเนี่ยดูจากเนี่ย ดันความเย็นดันขึ้นนะฮะ โอเคยังไงก็มาจัดการต่อไป ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับยังไงช่วยติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับ ตรงนี้ก็จะมี ใช้สายไฟแย่ละ ใช้สายไฟแย่นะครับขึ้นไปสูงแล้วก็ยัง ไม่ออกฮะไม่ติดดินติดอะไร ก็แย่เข้ารูใต้ตรงนี้นะ ก็ติดน้ำแข็งแผ่นน้ำแข็งด้านล่างนะครับ นี่ต้องรอให้เขาละลายเอง เพราะว่าตัวนี้ เพราะว่าถ้าราดน้ำร้อนไปเมื่อกี้ก็มีราดน้ำร้อนไปแล้วก็ ยังไม่หมดนะครับราดเยอะมันก็ออกด้านหน้านะครับ ละลายเอาหน้าติ้งๆเลย ยังไงต้องให้ละลายให้หมดแล้วก็เอียงตู้ฮะให้ออกให้หมดนะครับไม่งั้นก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ